ถ้าพูดถึงเมนูแบบซี่โครงหมูบาร์บีคิวนะครับหรือบาร์บีคิว pork rib เนี่ยหลายๆคนคิดว่าโอ้โหเป็นเมนูที่ใช้เวลานานไม่กล้าทำที่บ้านอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เราจะทำครับและรับรองว่าใช้เวลาไม่นานเพราะผมมีเทคนิคมีตัวช่วยนะครับนอกจากนั้นตัวซอสบาร์บีคิวเนี่ยครับเราไม่ต้องทำเองเราสามารถซื้ออร่อยๆสำเร็จรูปมาได้เลยครับถ้าพร้อมแล้วเรามาปรุงเมนูซี่โครงหมูบาร์บีคิวอย่างง่ายกันครับ อันนี้นะฮะผมใช้ซี่โครงหมูซื้อมาจากตลาดนะครับให้เขาทำความสะอาดให้เราให้ดีเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมหั่นให้เป็นชิ้นขนาดแบบเสิร์ฟง่ายๆก็ได้นะครับอันนี้คือเคล็ดลับความสะดวกแรกของพลก็คือว่าแทนที่เราจะต้องไปย่างหมูจนเปื่อยโดยใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงใช่ไหมฮะเราใช้หม้อแรงดันช่วยครับจัดเรียงชิ้นหมูลงไปนะครับ ใส่น้ำสต๊อกลงไปนะครับใส่ลงไปให้ท่วมชิ้นหมูนะฮะ ถ้ามันไม่ท่วมนะครับเราใส่น้ำเปล่าลงไปเพิ่มได้ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะปรุงรสแบบง่ายๆครับเราใช้ใบกระวาน3ใบนะฮะ ใช้อบเชย2ก้านนะครับแล้วก็มีพริกไทยนะฮะพริกไทยกล่องนี้เนี่ยความพิเศษของเขาก็คือว่าเวลาที่เราจะใช้เยอะๆเราไม่ต้องเสียเวลาบดนะครับมันมีช่องตรงกลางเนี่ยครับ เปิดเงี้ยฮะใช้ช้อนตักได้เลยถ้าเราจะโรยเราก็เปิดช่องนี้ จะใช้แบบโรยเยอะๆก็เปิดช่องนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นความสะดวกที่ ง่ายๆนะครับเราใช้ประมาณ1ช้อนชาครับเนี่ยฮะ ปาดแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับการทำงานของหม้อ แรงดันนะครับคุณผู้ชมเราเอามาตั้งไฟครับ หลายๆคนนะครับอาจจะไม่คุ้นเคยกับการใช้หม้อแรงดันแล้วก็ ไม่เข้าใจเทคนิควิธีการใช้นะครับจริงๆแล้วง่ายมากเลยครับเวลาที่เรามาตั้งไฟเนี่ยคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปปิดฝานะครับแต่เราคอยให้น้ำเนี่ยเดือดซะก่อนครับ นี่นะครับพอเริ่มเดือดนะฮะให้เราช้อนฟองนิดนึงครับ หลังจากที่เราช้อนฟองเสร็จแล้วนะครับอันนี้เป็นฝาปิดนะครับพอเราปิดลงไปปุ๊บเราก็แค่หมุนล็อกนะครับ พอเราหมุนล็อกปุ๊บตัวนี้จะเป็นที่ระบาย ไอน้ำนะฮะให้เราปิดนะครับไม่ต้องเปิดแล้วเราก็ลดความร้อนลงครับปกติแล้วถ้าเราใช้วิธีการต้มแบบธรรมดานะครับเราจะใช้เวลาทั้งหมด1ชั่วโมงแต่ถ้าเราใช้หม้อแรงดันนะครับเราจะตุ๋นภายในหม้อแรงดันเป็นเวลาเพียงแค่20นาทีเท่านั้นครับ เทคนิคของเวลาที่เราตุ๋นเขาเนี่ยนะครับเราพยายามลดความร้อนของเขาเนี่ยให้เขามีเสียงวีเบาๆอย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆนะฮะก็เท่ากับว่าด้านในเนี่ยมันจะถูกซีลเป็นเหมือนสุญญากาศนะครับก็จะทำให้เนื้อสัตว์ในหม้อของเราเนี่ยเปื่อยได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ใช้ได้แล้วครับผมเดี๋ยวพลก็จะยกออกจากความร้อนนะฮะ เวลาที่เราจะเปิดนะครับเรายังไม่สามารถเปิดได้เพราะด้านในเนี่ยมันมีแรงดันเปิดยังไงมันก็ดึงไม่ออกนะครับเราก็จะคลายความดันข้างในก่อนโดยการที่ปรับตรงนี้ครับปรับตรงช่องระบายนะครับ ออกมาให้แรงดันเขาออกได้นะครับพอแรงดันเขาคลายแล้วนะครับเราค่อยหมุนเปิดครับผม นี่นะฮะ เนี่ยครับมันก็จะเปิดได้อย่างง่ายดายครับ สำหรับสูตรนี้นะครับส่วนประกอบที่เราใช้แบบกึ่งสำเร็จรูปนะฮะก็คือตัวซอสบาร์บีคิวเนี่ยแหละครับบาร์บีคิวซอสที่ผมจะใช้นะครับมีถึง3รสชาติด้วยกันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบรสชาติสไตล์ไหนนะครับตัวแรกเนี่ย chili pepper เนี่ยเขาก็จะเน้นที่รสชาติของพริกนะฮะเขาก็จะมีพวกปาปริก้าอะไรค่อนข้างเยอะนิดนึงตัวนี้จะเป็น Vintage Smokehouse Smokehouse เขาก็จะเน้นที่กลิ่นรมควันนะครับส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Brown Sugar ก็จะออกหวานนิดหนึ่งนะฮะวันนี้ผมเลือกเป็นอันนี้ละกันนะครับเป็น chili pepper นะครับผมจะใช้ประมาณ3ส่วน4ถ้วยนะฮะแล้วก็เอามาผสมกับน้ำผึ้งครับผมน้ำผึ้งเราใช้ประมาณ4ช้อนโต๊ะนะฮะ ความพิเศษของเขาก็คือว่า เขาสามารถใช้ในการหมักก็ได้นะครับใช้ในการที่ทาบนซี่โครงหมูของเราเนี่ยครับแล้วเข้าไปย่างก็ได้หรือจะใช้เป็น dipping ธรรมดาก็ได้นะครับดังนั้นเวลาที่ผมผสมเสร็จเนี่ยนะครับเดี๋ยวพลอาจจะเหลือไว้ส่วนหนึ่งนะฮะเพื่อที่เอาไว้เสิร์ฟตอนหลัง ชิ้นหมูแต่ละชิ้นนะครับเนี่ยฮะ เราก็ dip ลงไปแบบนี้ครับ ทาซอสให้ชุ่มๆนะฮะ เตาอบของผม220 องศานะครับ เรานำเข้าไปย่างต่อนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะผลย่างในเตาอบใช้เวลา 15 นาทีนะฮะเสิร์ฟนะฮะกับซอสตัวที่เมื่อกี้เราใช้เลยครับเป็นซอสตัวนี้นะครับ chili pepper และพลใส่น้ำผึ้งลงไปเพิ่มนะครับก็จะมีรสชาติหวานขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็เสิร์ฟกับมะนาวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใช้เวลาไม่นานอย่างที่เราคิดนะฮะถ้าเรารู้ว่าเราจะสามารถใช้ตัวช่วยจะมีทางลัดอะไรได้บ้างคุณก็จะได้อาหารหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้ครับและนี่ก็คือซี่โครงหมูบาร์บีคิวอย่างง่ายครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูสร้างสรรค์ในรูปแบบไหนนะครับแฟนๆ YouTube ที่รักในการทำอาหารไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายแสนง่ายครับไม่ต้องแนะนำแล้วล่ะกดเลยครับ Subscribe ครับ